สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีเรื่องราวของ Clubhouse แอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันครับ หลายๆท่านอาจจะเคยใช้ อาจจะเคยเข้าไปสนทนาในห้องต่างๆมาแล้ว แต่บางท่านยังไม่ได้ดาวน์โหลดเอามาใช้งานว่ามันเป็นยังไง วันนี้ผมจะนำเสนอจุดเด่นและจุดด้อยของ Clubhouse ที่หลากหลายในการพูดคุย ถ้าพูดถึง Clubhouse เป็นปรากฏการณ์ที่มีจุดเด่นและจุดด้อย ในแง่ฟีเจอร์อาจจะไม่เยอะมาก ใช้ได้แค่เสียงแต่ไม่สามารถบันทึกได้ เพราะเป้าหมายของคนทำ Clubhouse บอกว่า อยากให้ได้อารมณ์เหมือนโมเมนต์ที่เรานั่งคุยกับเพื่อน หากพลาดจะไม่ได้ฟังทำให้คนต้องเฝ้ารอว่าห้องนี้วันนี้จะมีคนมาคุยเรื่องอะไรกัน สิ่งที่เห็นใน Clubhouse คือความหลากหลายของการพูดคุย เราสร้างห้องได้สามรูปแบบคือ หนึ่ง ห้องระบบปิด เห็นได้เฉพาะคนที่เราเชิญ สอง ห้องที่เป็นโซเชียล เห็นได้เฉพาะคนที่ติดตามเรา และ สาม เปิดเป็นสาธารณะทุกคนเห็นได้หมดเลย ที่ผ่านมามีกลุ่มคน กลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มวงการอาชีพ เข้าไปพูดคุยกัน มีเสน่ห์ที่น่าสนใจ แต่ก็มีสิ่งที่น่ากังวล คือการที่มีคนมาฟังและแชร์ข้อมูลที่อาจไม่ถูกต้อง การเป็นแพลตฟอร์มเปิด เมื่อมาดูกฎหมายไทยแล้ว อาจมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่อยู่นอกเหนือกฎหมาย จากต่างประเทศเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาแชร์ หรือบางหัวข้อที่เป็นเรื่องทั่วไป แต่พอปรับหรือมา apply กับกฎหมาย ก็อาจเป็นเรื่องที่มีความเป็นเทาๆ ตรงนี้ยกตัวอย่างเช่น คุณ Tony วูดซัมหรือคุณทักษิณชินวัตร ซึ่งอยู่ต่างประเทศที่เข้ามาใน Clubhouse อยู่บ่อยๆนะครับ มีคนกังวลว่าอาจมีการนัดมาแทงหุ้น แทงการพนันใน Clubhouse ได้หรือเปล่า ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดครับ เพราะเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดกว้าง อีกทั้งการบล็อกเนื้อหายังไม่ได้มีระบบที่ชัดเจน เพราะเพิ่งเปิดมาไม่ถึงปี และมีพนักงานอยู่ไม่กี่สิบคน ดังนั้นคนที่ฟังต้องใช้วิจารณญาณให้มาก ถ้าเกิดเขาพูดไปในทางอื่นแล้ว มันจะสามารถชักจูงคนได้ ซึ่งตอนนี้มีบรรดานักการเมืองเข้าไปใช้เป็นเครื่องมือในการหาเสียงกับประชาชนนะครับ อย่างไรก็ตาม มีหลายคนกังวลหากเปิดให้คนเข้ามากว้างขึ้น เพราะทุกวันนี้ความน่าสนใจของ Clubhouse คือความเป็น Exclusive คือมีนักธุรกิจหรือคนบางคนที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน หรือได้ฟังมาก่อน คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาเยอะ ฉะนั้นเมื่อเยอะมากมีความหลากหลายขึ้น บางคนอาจจะมองว่ามันเยอะไป และจะทำให้คนกลุ่มที่เป็นครีมครีมตัวเด่นๆ ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยไม่อยากเข้ามา เมื่อเขาไม่อยากเข้ามาเสน่ห์ของ Clubhouse ก็จะเริ่มลดลงไป เท่าที่ผมสังเกตนะครับ Clubhouse เริ่มใช้เป็นเครื่องมือในการระดมสมอง พูดคุยอะไรต่างๆ ตรงนี้จะกระทบกับธุรกิจหนึ่งที่เห็นได้ชัด ก็คือการจัดอบรมสัมมนาต่างๆ เป็นธุรกิจเสวนา เพราะเดิมการจัดสัมมนาต้องเอา speaker ไปพูดตามโรงแรมต่างๆ เอาวิทยากรดีๆไปคุย แต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นแล้ว ผมจะจัดเสวนาเรื่องใด ผมชวนคนบางคนซึ่งบางทีอาจจะอยู่ที่อเมริกา บางคนอาจจะอยู่ที่ภาคใต้ภาคเหนือ กดลิงก์ปุ๊บพูดคุยกันได้เลย และมีคนมานั่งฟังในห้องได้เป็นจำนวนมาก สิ่งที่เกิดขึ้นกระทบคือธุรกิจสัมมนาเสวนาอยากหลีกเลี่ยงไม่ได้ สองก็คือธุรกิจโรงแรม การจัด catering หรืออาจจะกระทบกับวิทยุและพอดแคสต์ เพราะเมื่อเป็นเสียงและเป็นการจัดแบบเรียลไทม์เนื้อหาน่าสนใจ ขณะที่วิทยุอาจจะเป็นแค่ทางเดียว ต่างจากใน Clubhouse ที่เป็นใครก็ได้เข้ามาแชร์เรื่องราวต่างๆได้ ตามหัวข้อที่เราสนใจ ในโลกการตลาดการทำธุรกิจหรือโลกข้อมูลข่าวสารยุคต่อไป เป็นโลกของผู้ฟังที่เลือกได้ว่าอยากฟังเรื่องอะไร เพราะใน Clubhouse มีเป็นร้อยๆห้องให้เลือกฟัง เรียกได้ว่า on demand มากๆ เป็นจุดหนึ่งอาจจะทำให้ผู้บริโภค หรือผู้ฟังมีตัวเลือกเยอะมาก โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า Clubhouse น่าจะถูกจริตคนไทยและเท่าที่เห็นผมว่าคือหนึ่งคนขับรถตอนนี้หันมาฟัง Clubhouse แทนการฟังวิทยุ หรือฟังพอดแคสต์และสองมีคนไทยบางกลุ่มชอบแสดงความคิดเห็นแต่ไม่มีพื้นที่ ฉะนั้น Clubhouse มันค่อนข้างจะเหมาะสมที่จะให้คนไทยสามารถเปิดความคิด แนะนำเสนอความคิดต่างๆได้ และผมว่าเป็นโซเชียลมีเดียหนึ่งที่ให้เราเข้าถึงกลุ่มคนที่มีความหลากหลายได้อีกด้วย ดังนั้นใครที่ยังไม่เคยเข้าใน Clubhouse หรือยังไม่ได้โหลดแอป Clubhouse เข้ามาใช้เนี่ยครับ ลองดูครับ ผมเข้าไปฟังหลายๆคนซึ่งเข้าไปคุยใน Clubhouse ตัวเป้งๆก็มีจากต่างประเทศครับ เช่นอาจารย์ประวินเนี่ยโอ้โหเต็มที่เลยครับทุกวันทุกวัน และที่พลาดไม่ได้ก็คือคุณ Tony วูดซัมครับ อยากฟังว่าเขาจะว่าอะไรลุงตู่อีก ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ